ไหนสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังไง สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว อ่ะ สวัสดีครับ อ่ะ อ่ะ สวัสดีครับ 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 ซิงซิงเองนะครับ <laughs> วันนี้ซิงซิงจะมาทำอะไรลูก สวัสดีค่ะ นี่หม่าม้าพานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของใช้กันค่ะ ของใช้ 1 วัน one day trip นะคะ สำหรับน้อง แต่ว่าจริงๆอ่ะ 10 เดือนกว่าแล้ว น้อง สำหรับน้อง 10 เดือนกว่าแล้วกัน ไม่รู้ว่าคนอื่นจะใช้เหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าบ้านนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ได้แล้ว นี่นะคะ วันหนึ่งเวลาซิงซิงจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็ซึ่งออกบ่อยมากเลย เราก็จะเตรียมชุดเลย อันดับแรกคือชุดเลยค่ะ ชุด1ชุด ชุด1ชุดนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้เปลี่ยนเวลาน้องแบบกินเลอะหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่ชอบใช้ผ้าพันคอแบบผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างงี้ อันดับ2เลยนะคะ อันดับ2เลย นี่เลย เห็นไหมคะ ทิชชู่เปียกค่ะทุกคน ทิชชู่เปียกเชื่อว่าทุกบ้านก็คงจะใช้กัน เวลาแบบจริงๆกินข้าวแล้วใช่ไหมคะ เวลาเลอะก็คือใช้อันเนี้ยเช็ดได้เลย แล้วก็มีที่มือน้องเลย ทิชชู่อเนกประสงค์ เป็นแบบผ้าเช็ดอเนกประสงค์สำหรับเด็กค่ะ ยี่ห้อนี้ จริงๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้อะเนอะ แต่ว่าแบบบางทีซื้อมาแล้วเราก็เลยใช้ให้มันหมดหมดไป อันนี้ก็โอเคแหละ เวลาแบบเราต้องการเหมือนทิชชู่ก็คล้ายๆทิชชู่เลยค่ะ แต่มันจะหนากว่า อ่ะ อันต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแพมเพิร์ส ไม่ใช่แพมเพิร์สสิ เรียกว่าผ้าอ้อมดีกว่า ผ้าอ้อมสำเร็จรูป บ้านเราอ่ะ ก็จะพกไปประมาณ 2-3 ชิ้น ก็เผื่อน้องอื้อ น้องฉี่เยอะอะไรอย่างงี้ เพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นเด็กโรคหัวใจ น้องต้องกินยาขับปัสสาวะด้วยอะค่ะ ก็เราก็เลยจะพกผ้าอ้อมสำเร็จรูปไปประมาณ 2-3 ชิ้นนะคะ อันถัดไป น้องแพ้ยุงนะคะ ที่บ้านก็เลยจะใช้เป็นแผ่นแปะกันยุง ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะ แต่ก็แปะทุกครั้งเลยเวลาที่เราไปแบบ สมมติกินข้าวกัน หรือว่าไปไหนที่มันมียุงเยอะๆ เราก็ใช้เนี้ยแปะค่ะ แต่ก็ไม่สามารถ ไม่รู้เหมือนกันช่วยได้หรือเปล่า อันต่อไปเลย ขาดไม่ได้เลยสำหรับเด็กทั้งหลาย แซมบักนั่นเอง แซมบักนะคะ แซมบักได้ทาเลย อันต่อไปค่ะ อันนี้ถุงอเนกประสงค์นะคะ บ้านเราก็จะพกไป2ใบเลย เอาไว้เผื่อใส่เสื้อผ้าน้องที่เปียก เปียกอะค่ะ เวลาน้องไปข้างนอกเปื้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ มันแบบไม่ได้ลูก แล้วก็อีกอันนึงค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงนะคะ เราพกไปประมาณ2ถุง3ถุงเช่นกัน เอาไว้ใส่เวลาเผื่อน้องออกอะค่ะ น้องกินข้าวหรืออะไรเปื้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เอาขยะเนี้ยใส่ถุง ถุงนี้มันจะมีกลิ่นหอมเป็นแป้งเด็กด้วยนะคะ ยี่ห้อเดียวกับอันเนี้ยแหละค่ะ ยี่ห้อเดียวกับเนี้ย แล้วเราก็เอาไว้ใส่ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่ใช้แล้วด้วย โดยเฉพาะเวลาน้องอึ แต่ถ้าบางครั้งฉี่อะไรอย่างเงี้ย มีถังขยะที่ปิดฝา เขาปิดฝาเราก็อาจจะไม่ได้ใส่ แต่ถ้าไหนไม่ปิดฝาหรือว่าน้องอึ ก็จะใช้อันนี้ด้วยห่อ แล้วก็มีอีกนะคะ อันนี้เลย บ้านนี้น้องขี้ร้อนนะคะ เราก็จะพกพัดลม แล้วบางทีน้องชอบเล่นนี่แหละ จริงๆเราก็ไม่อยากให้เล่นเนาะ เพราะว่ามันชอบเอามือเข้าไปแหย่ในเนี้ย แต่ว่ายังเปิดไม่เป็นนะ แต่ชอบมือเข้าไปแหย่ก็อันตราย แต่ว่าเราก็เอาไปด้วย เพราะว่าเวลาร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้น้องใช้น้อง ให้พัดให้น้อง แล้วก็มีอีกอันนึงค่ะ นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับเด็กๆเล็กๆทั้งหลาย ก็คือที่วัดไข้ เพราะว่าเวลาเด็กออกไปข้างนอกเงี้ย เผื่อน้องเป็นหวัดแดดเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพกไปด้วย แล้วยิ่งซิงๆอ่ะ พอน้องเป็นโรคหัวใจใช่ไหมคะ เราก็พยายามไม่อยากให้เป็นไข้ ซึ่งจริงๆแล้วอะเขาก็ไม่ค่อยเป็นนะคะ นอกจากฉีดวัคซีน แต่ก็มีเป็นอยู่ครั้งหนึ่งเป็นแบบสาไข้ แล้วก็เป็นอยู่ครั้งหนึ่งก็อีกครั้งหนึ่งก็คือไข้หวัดแดด แต่ก็คือเป็นแค่วันสองวันแล้วก็หาย ก็ตั้งแต่เกิดมาก็เป็นอยู่2ครั้ง แล้วก็มีไปฉีดวัคซีนนะคะที่ชอบไข้ขึ้น แต่ว่าก็วันสองวันก็หาย แต่เราก็เลยเหมือนซื้อเลยอะ ซื้อพกติดไว้เลยแบบนี้นะคะ ใช้ติดที่หู คล้ายๆกับของ ที่โรงพยาบาลชอบใช้อะค่ะ ที่โรงพยาบาลเขาชอบใช้กัน นี่นะคะ เป็นไอเทมที่คุณแม่ต้องมีติดบ้านแน่นอน แต่เราเอาไปด้วย <laughs> เราเอาไปด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็มาถึงของกิน น้องเอาอันนั้นไปไหนแล้วล่ะ ไหนเฟิร์นนะ อ๋อเจสลิ เอ้ยน้องเอาไปเล่น อันนี้นะคะก็จะเป็นนม เป็นที่ใส่นม ที่ใส่นมนะคะ ที่ใส่ขวดนม คือน้องอ่ะ จริงๆน้องก็กินนมแม่มาก่อนแล้ว แล้วพอช่วงประมาณ 9 เดือน 27 23 หรือ 23 25 วันอะไรประมาณเนี้ย คือนมแม่ก็หด แล้วที่ทางนี้ก็แบบก็พอสมควรแล้ว ก็เลยไม่ได้ปั๊มต่อ คือหดจริงๆก็คือปั๊มมาได้แค่วันละประมาณ 3 ออน 2-3 ออน แล้วน้องก็เริ่มไม่กินนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นนมผงแทน จริงๆแล้วน้องก็กินนมผงมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เป็นนมแม่เด็กนมแม่ผสมนมผง แต่ว่าเป็นปั๊มนะคะ เพราะว่าซิงซิงอ่ะเป็นโรคหัวใจใช่ไหม ตอนเด็กเกิดมาเขาเส้นเลือดไปปอดอะค่ะ ที่จากหัวใจไปปอดอะมันตีบ แล้วก็มีรูรั่วด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่ผ่าตัดอะน้องก็เลยเหนื่อย ก็คือดูดนมไม่เก่งเหมือนเด็กทั่วไป ณ ตอนนี้ก็คือยังดูดนมไม่เก่งอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกวิธีการให้ปั๊มกิน ซึ่งแม่ก็ปั๊มบ้างไม่ปั๊มบ้าง เพราะว่าบางทีก็ แบบไม่ได้สะดวกตลอดเวลา แต่ก็ปั๊มมาตลอดนะคะ ตั้งแต่น้องเกิดจนถึงน้องได้ 9 เดือนกว่านี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้พอหดแล้วก็เลยให้กินเป็นนมผงล้วนเอา นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ 3 ชั้น ถ้าไป 1 วันก็จริงๆก็จะเอาไปแค่ 3 ชั้นพอ เพราะว่าชงไปแล้ว ชงไปอีกขวดหนึ่ง แล้วก็จะมีขวดนม 3 ขวด แล้วก็มีขวดน้ำอีก 1 ขวด เดี๋ยวจะไว้เอารูปให้ดูนะคะ หน้าปกของ YouTube เลยว่าแต่ละแบบครั้งน้องเอาอะไรไปบ้าง อ๋อ แล้วก็เวลาเราพาน้องไปข้างนอกนะคะ ตอนนี้น้องทานอาหาร 3 มื้อแล้ว ข้าวเช้าคือจะกินไปจากที่บ้าน ส่วนข้าวกลางวันเนี่ยอาจจะต้องไปกินข้างนอก บางทีก็กินกับแม่กับพ่อกับป๊าป๊ามาม่าก็จะเป็น จริงๆน้องกินขนมปังได้ เพราะว่าน้องชอบกินขนมปัง แล้วก็แต่เราอะถ้าเกิดบางทีก็ทำเอาไปค่ะ ทำแล้วก็ใส่เป็นแบบกล่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า ที่เก็บความร้อนดีกว่า ที่เก็บความร้อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะไปเอามาให้ดูค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะ อันนี้ค่ะ ที่เก็บความร้อน ถ้ามาม่าทำกับข้าวให้น้องเอง ก็คือทำแต่เช้าเลย แล้วก็ปั่นอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เป็นตุ๋นอะไรเงี้ย ก็จะใส่อันเนี้ยไป ตรงนี้ก็จะมีช้อนให้ด้วย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีที่ใส่ช้อน ซึ่งมันก็ใหญ่กว่า ปากน้องแหละ ใหญ่กว่าปากน้องมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็เพื่อความสะดวกสบายนะคะ เวลาเราไปเที่ยวก็เอาไปก็จะสะดวกดี แล้วค่อยกลับมาล้าง ส่วนอันนี้เป็นขวดนมนะคะที่เราพกไปเราก็จะใส่น้ำต้มสุกไปเลย ก็แล้วแต่น้องอาจจะกินไม่ค่อยเยอะนะคะ ช่วงกลางวันก็คือจะกินเยอะตอนกลางคืน ก็ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าวันไหนน้องกินข้าวได้ก็จะกินไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้ากินข้าวไม่ได้ก็อาจจะกินเยอะหน่อย เด็กโรคหัวใจอะเนาะจะกินทีนึงได้ไม่ดีเท่ากับเด็กทั่วไป เพราะว่าน้องต้องกินยาด้วยอะค่ะ ก็กินอย่างมากก็4ออนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีนมเพิ่มน้ำหนัก นมเพิ่มน้ำหนักตัวนี้ที่คุณหมอเขาแนะนำมาก็จะกิน3ออน แล้วก็อันนี้นะคะ
เสียใจมากเลยค่ะ คลิปนี้มันไม่มีเสียงอะมันมีผิดพลาดนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะที่เราพกไปด้วย จริงๆแล้วนะคะ นอกเหนือจากเนี้ย เราก็มีพกอย่างอื่นไปด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก็แบบก็แล้วแต่บ้านนะเนาะว่าบ้านใครสะดวกพกแบบไหนอะไรยังไง ถ้ายังไงก็ดูเป็นแนวทาง ส่วนอันนี้เป็นผ้าอ้อมนะคะ เราก็จะพกผ้าอ้อมไปด้วยทุกครั้ง บางทีก็อาจจะไว้ห่มให้น้องอะไรอย่างเงี้ย บางทีเอาไว้เช็ดให้น้อง โอเคค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ XingXing Family ด้วยนะคะ ทางเราตั้งใจจริงๆที่จะทำวิดีโอออกมา คือถ้าเกิดยังไงเราก็ฝากติดตามจริงๆนะคะ จะได้ดูว่าแบบเราเนี่ยเป็นมีสามีคนจีน มีน้องลูกครึ่งไทย คนเนี้ยจะ ทำอะไรใช้ชีวิตประจำวันยังไง จะไปเที่ยวที่ไหน ก็ถ้าไงก็ฝากด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ XingXing Family เราด้วยค่ะ ซิงซิงบ๊ายบายให้ทุกคนนะคะ อดได้ยินเสียงเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ซิงซิงบ๊ายบายทุกคนนะคะ ฮะ โอเคค่ะ